โอ้ยห้องนอนสาวโสด
เอ
ตำ
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
ตุ๊กตุนตุ๊กตา
ตุ๊กตาเน่า
นี่นี่ติดมือไหมติดมือไหม
ไม่ไม่ยุยติดค่ะ
ไม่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 
กี่
ไม่ยุย
ติดมือนะ
กี่ปีแล้วคุณน้องนี่กี่
ติดมือ
โอ
ปี
โอ้้
ย
ย
สิบสองปี
เนาะ
สิบสองปีบางคนตั้งแต่เด็กแต่เล็ก
มันเป็นกลิ่นแบบว่ามันเป็นกลิ่นอุ่น
สะอาดสะอาดสะอาดดูดู
มันเป็นกลิ่นอุ่นๆของหนูที่หนูชอบ
เออไม่ไม่ไม่
ไปต่างจังหวัดต้องออกไปไหม
เอาไปกองละครเอาไปต่างจังหวัดเอาไปแล้วหนูว่าหนูชอบเขาแล้วหนูชอบคุยกับเขาไม่มีใครคุยด้วยนั่งคุยกับตุ๊กตา
แต่ว่า เอาไปดูเสื้อผ้า
นี่อะไร
อันนี้เสื้อผ้า
กันดีกว่า
ห้องนี้ห้องนี้อะไร
เป็นเสื้อเป็น
ไม่ได้เสื้อผ้าเยอะอยู่บ้านไงอยู่บ้านใช่ไหมอยู่บ้านซะส่วนมาก
ไม่เยอะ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 ค่ะ
ส่วน
ใช่เอามาแค่ส่วนหนึ่ง
เออ
อย่าหาว่าลุงบ้ากามเลยนะมีชุดนอนไหมเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นชุดนอนของ
มาดูชุดนอน ของนางเอกเขาดูชุดนอนนี่ไง
เมลอนหน่อยไงโอ้ย
ถามจริง
คุณเขานอนนะเนาะ
เดี๋ยวผมตัดภาพไฟลุกให้หน่อยนะ
เป็นชุดนอนค่ะ
ออกมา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 ดูหน่อยออกมาโชว์หน่อย
บุ้มบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้ม
นี
อุ้ย
่
ชุดนอนไม่ได้นอนจิ๋ว
เห็นไหม
แล้วคุณโอมีไหมแบบนี้
จิ๋ว
มี
ลักษณะจริงเหรอ
นี่ก็ได้นะแม่แม่ก็ได้อยู
เหรอ จริงเหรอ
แม่ยัดไม่ได้ของหนูอ่ะแม่
่
แต่แม่ก็มีแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมี
ยัดไม่ได้แต่แม่ก็ม
จริงๆคนทั้งประเทศเขาก็เป็นห่วงนะเรื่องที่ผ่านมานะ
ค่ะ ใช่
อืม
เราก้าวข้ามเรื่องแบบนั้นมาได้ยังไง
อืม
เอาทำไมอยู่ดีๆดึงดราม่าเลยคะเนี่ย
เออ
แล้วไง
เสี้ยวหนึ่งเสี้ยว
เอา
เขาจะเอา
หนึ่ง
เช่นหนึ่งมาเอ่อจริงๆแล้วคือ
เขาเอาเจ็ด
social support คนให้กำลังใจหนูเยอะมากแล้วหนูก็ขอบคุณขอบคุณ
อืม
รู้สึกแบบรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยเขาเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยแต่เขาก็แบบมาถามไถ่เราคอยให้กำลังใจคอยให้
อืมอืม
อืมอืม
อะไรเรา support เรา
อืม
น่ารักมาก
อืมอืม
อืม
เนี่ยก็คือหนูว่าดีขึ้นดีขึ้นจากตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวนี้โอเห็นคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะ
อืม
ไอซ์มีวิธีแนะนำน้องๆไหม
อืม
อุ้ยของหนูเนี่ยเป็นมานานมากแล้วนะคะเป็นมา
อืม
อืม
เก้าปีแหละ
โอ้โห
อืม
แล้วเพิ่งดีขึ้นใช้เพิ่งหาย
นานนะ
อืม
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง happy แต่ว่าต้องมียาทานนะต้องมียาทานแต่ว่าคุณหมอจะแล้วแต่ว่าจะลดโดสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอันนี้ถามนอกเรื่องได้ไหมแบบอยากให้ถามมะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยากให้ถาม
เออเพราะว่าพี่อ่ะเออ
อยากให้ถาม อยากให้ถามเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจ
ใช่
อืม
ว่า
เออ
อืม
ไอ้โรคโรคนี้มันเป็นอะไรทำไมอยู่ดีๆมันจะเศร้าอะไรนักหนาขนาด
อืม
เออเออ
นั้น
อ่ะ
เออ
น่ะ
พูดเลยพูดเลยเป็นยังไง
เออ ไอ้ถึงขั้นไหนอ่ะ
ถึงขั้นไหนหรอหนูหนูถึงขั้นแบบไม่อยากอยู่แหละ
อืม
อืม
คิดว่าไม่อยากอยู่แหละ
โอ้โห
แล้วอะไรมันพลิกมา
หนูว่ามันคนเราพอมันถึงในจุดที่แบบว่า
อืม
ตันและไม่มีทางออกและไปไหนไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็คือมันก็คือเหลือตัวเองแหละ
อืม
อ่าอ่าอ่า
เหลือแค่ตัวเราแหละคนไม่สบายเป็นโรคนี้ก็อยู่ที่ตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
ถ้าอยากจะหายถ้าอยากจะดีขึ้นมันต้องเป็นไปได้ถ้าเราตั้งใจที่จะทำมันให้สำเร็จ
ก็ต้องช่วยตัวเอง
อืม
หนูก็ทำมาเก้าปีหนูยังหายเลย
อืม
อืม
โอ้โห
ยังดีขึ้นเลย แล้วความรู้สึกหนูจะบอกเลยว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้า เซนซิทีฟง่ายกว่าคนปกติประมาณพี่คูณไปเลยสิบเท่า
อืม อืม
อืม
บางวันตื่นมา ร้องไห้
อืม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีสาเหตุแล้วเวลาที่ทุกข์เวลาที่เสียใจร้องไห้จะ double คูณไปเลย
เป็นเยอะกว่าปกติ
เราใช้โหมดแบบเอาชีวิตรอดในทุกวันอะ
อุ้ยจริงเหรอ
หนูใช้ชีวิตไปวันๆอะใช้อย่างนี้เลยอะ
ในขณะที่ตอนนั้นก็งานก็ยังต้องทำอยู่
เออ
ใช่แต่เรารู้สึก
แต่ไม่มีใครรู้
ไม่มีความสุข
ไม่มีใครรู้กลับบ้านนั่งร้องไห้กลับบ้านนั่งร้องไห้
โทรหาเพื่อนไหมหรือว่าเราเรามีวิธีแก้ยังไงได้บ้างอ่ะเออ
คือคือคนที่เป็นอย่างเงี้ย จะกลัวจะกลัวแบบ ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
อ๋อ
เออเออ
ก็เลยจะไม่กะไป เอา
ไปเพิ่มภาระให้
อ่าเอออ่า
ปัญหาของ
เขา
เข้าใจ
เราอะไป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 
อ๋ออ่าอ่า
toxic ใส่เขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะไม่จะไม่แบบยกหูหาใครเท่าไหร่จนเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
เออ
อืม
ฉันไม่ไหวแล้วฉันถึงจะขอความช่วยเหลือ
มีวิธีสังเกตตัวเองไหมบางทีคนแรกๆไม่ไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้คืออาการที่เราเริ่มเป็นซึมเศร้า
อืมอืม อืม
จริงๆวิธีการสังเกตตัวเองไอ้ว่าเราจะรู้ตัวเองแหละ
อืม
ว่าเราจะรู้สึก นอยๆรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม depress ส่วนมากคนนะโอเห็นเนาะใช่ไหม
ใช่ บางทีก็มีการ burnout จากการทำงานก็มีผลเหมือนกันไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เราจะรู้สึกว่าเรา down ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ตามถ้าเริ่มมีผลต่อชีวิตประจำวันเช่นการตื่นนอน
อืม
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 การแปรงฟันการอาบน้ำการกินข้าว
อืม
นอนไม่หลับ
การใช่การนอนไม่หลับ
เออไม่
อืมกับ
ไม่กินไม่
กินไม่นอน
อ่า
กินไม่นอนไม่
ไม่นอน
อืม
ไม่ปกติคือ
ก็อันนี้สังเกตตัวเองไว้เลยว่าเข้าข่าย
อ่าอันนี้คือ
อืมอืม
เข้าข่ายอาจจะเป็นเข้าข่ายได้
อืม
อืม
แต่เธอก็ถือว่าเก่งมากนะที่สามารถแบบว่า
เนาะ
เก่งเก่ง
จริงจริง
คือมันเป็นจุดที่ยากเหมือนกันนะ
กล้าด้วยแหละพอออกมาพูดในโซเชียลใช่ไหมเราก็รู้สึกโอ้น้องกล้าที่จะออกมา
เออ
อืมอืม
พูดว่าตัวเองแบบ depress แล้วก็รู้สึกยังไง
อืม
มันก็ได้เป็นแบบเหมือนเด็กสมัยนี้โอเห็นเป็นเยอะไงไอก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนเป็นตัวแทนให้แบบคนที่กำลังเป็นมีกำลังใจเออ
อืมพี่ว่าตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วเออทุกอย่างกำลังดีขึ้น
ใช่ เม
เขาเรียก
ใช่
ลอนละ
ค่ะ
ไหมปัญหาสุขภาพก็ดีขึ้นแล้ว
ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังแต่เชื่อได้เลยว่ามันมันจะปังขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือนกราฟของคุณนี่ตอนนี้มันปังมากเลยทีเดียวเชื่อว่าเดี๋ยว
เออช่วง อืมใช่ ใช่เพราะ
อืม
สิ่งดีๆก็จะเข้ามา
จริง
ตีท้ายครัว